พบกับเราสองคนอีกแล้วนะครับ กับรายการช่างขี้คุยนะครับผมวันนี้อาจารย์เก่งลานาวุฒินะครับ กับผมศิโรจน์ จะมาต้อนรับแขกรับเชิญของเราสองคนนะครับตัวนี้มองเผินๆก็คือแท่นตัดไฟเบอร์นะครับ ส่วนตัวนี้น่าจะชื่ออะไรครับอาจารย์สำหรับคนไทยเรียก
แท่นตัดเหล็กแบบคาร์ไบด์แบบใบคาร์ไบด์นะครับ
แท่นตัดเหล็กนะครับ แบบคาร์ไบด์นะครับ ชื่อยาว <laughs> ครับผมเดี๋ยวขอสอบถามนิดนึงครับอาจารย์ไอตัวเนี้ยผมเห็นหน้าตามันเหมือนกันเลย
ฮะ ครับ
ครับแล้วมันต่างกันยังไงฮะ
มันต่างยังไงอย่างแรกก็คือของราคาก่อนแล้วนะครับ
ราคานะครับ
นะครับราคาสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับหรือว่าผู้ที่แบบว่างบจำกัดหรือว่าที่ไม่เน้นคุณภาพมากมายก็จะเป็นตัวนี้
โอเค ครับ ครับผม
นะครับเป็นใบคาร์ไบด์นะครับใบจะเป็นสีดำๆแบบนี้
ครับ
นะครับแต่ถ้างานคนไหนที่ทำงานพรีเมียมนะครับงานที่ค่อนข้างเน้นเรื่องความเป๊ะความเร็วนะครับความก็จะเป็นใบแบบนี้เป็นใบเหล็กนะครับเป็นใบเลื่อยวงเดือน นะครับ
ครับ
ซึ่งราคาก็จะต่างกันตามลำดับนะครับของงาน อันนี้เน้นงานเนี้ยบงานมาตรฐานสูงหน่อยหนึ่ง
ครับอันนี้ก็จะเหมือนเครื่องเจียร์หรือเปล่าครับไอตัวเนี้ยครับสีดำๆใบหิน
นะครับ ใช่ครับเครื่องเจียร์ครับ มีใบสิบสองนิ้วสิบสี่นิ้วสิบหกนิ้ว
ครับผม
นะครับอ่ะเดี๋ยวมาอธิบายเครื่องนี้ก่อนแล้วกันนะครับ
ครับ
เครื่องนี้เขาเรียกว่าเครื่องตัดไฟเบอร์
ครับ
นะครับอันนี้คือใบไฟเบอร์นะครับ เรามีกาดนะครับ
ไฟเบอร์
เวลาตัดตัวนี้ใช้สำหรับตัดงานเหล็ก นะครับงานโลหะนะครับงานเหล็กกล่องเหล็กท่อเหล็กฉากใช้ตัวนี้ตัดได้หมดเลย
ครับ
นะครับตัวนี้รอบจะอยู่ประมาณ สี่พัน สี่พัน รอบนะครับ สี่พัน รอบต่อนาทีนะครับใช้ตัดข้อดีของข้อนี้คือหนึ่งคือเครื่องมีราคาถูกสองใบก็ราคาค่อนข้างถูกนะครับใบหนึ่งก็ประมาณหลักร้อยนะครับ
อืม
มีหลายยี่ห้อหลายแบรนด์นะครับใส่สลับกันได้ขึ้นอยู่กับ
ครับ
ขนาดนะครับมันจะมีขนาดเอสิบสี่นิ้วสิบหกนิ้วนะครับเดี๋ยวเราเลือกให้เหมาะสมกับรุ่นของเรา นะครับการใช้งานหลักการก็คือ มันจะมีตัวล็อกอย่างนี้นะครับทุกรุ่น
ครับ
มีตัวฉากรับนะครับเวลาจะใช้งานตัดเหล็กตัดอะไรก็ตามนะครับให้เอาชิ้นงานวางให้แนบเหล็กตรงนี้และหนีบตัวนี้ให้แน่น
ครับ
หนีบตัวล็อกให้แน่น
ครับ
นะครับตัวให้แน่นหรือถ้าไม่หนีบก็ต้องมีแคลมมาหนีบชิ้นงานไว้ไม่หนีบตัวนี้ก็ได้บางคนขี้เกียจหมุน
อืม ครับผม
ก็ดีมีแคมแก๊ปเป็นคีมล็อกมาแก๊ปตรงนี้ล็อกชิ้นงานให้แน่น
อืม
ต้องแน่นทุกครั้งเวลาตัดนะครับไม่ใช่สั่นอย่างนี้หรือบางที
ครับ
มักง่ายอันตรายนะครับเอามือมาวางจับอย่างเงี้ยแล้วตัดอย่างเงี้ยบางทีมันสะบัด
อืมมันสะบัดได้ด้วย
มันดิ้นนะเพราะว่าแรงดูดของตัวนี้มันจะมีสูงนะเวลาตัดเหล็กนะครับตัวนี้เวลาตัดก็จะมีประกายไฟด้วย
ครับอ๋อ
นะครับเสียงก็จะดังแล้วอันตรายจากเครื่องนี้จะมีอยู่แค่สองอย่างนึงคือใบแตก
ครับ ครับ
นะครับสองก็มีสะบัดเหล็กนิดหน่อย
อืมครับ
นะครับเพราะว่าถ้าจับเหล็กไม่แน่นนะครับก็จะมีตัดมีสะบัดอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
แล้วก็ใบบิ่นใบแตก
อื
ตัวนี้จะมีเยอะใบแบบฟันหายไปแบบฟันหลอ
ครับเป็น
นะครับก็จะ
แหว่งเป็นแหว่งใช่ไหมครับ
เป็นแบ่งออกไปครับแต่ถามว่าฟันหาย
ครับ
แก้ยังไง มันก็มีวิธีที่เหมาะสมและไม่เหมาะสมนะครับก็ส่วนใหญ่เขาจะเอาเหล็กมาวางอันนึงนะครับค่อยๆเล็ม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 จนกว่าจะเท่ากัน
โอ้โห
ก็ได้อันนี้คือวิธีแก้ปัญหาเฉพาะหน้า คือไปซื้อไม่ทันแล้วนะครับ
ครับ ครับ อ๋อ
แต่ว่าต้องหาสาเหตุให้เจอก่อนนะว่ามันบินเพราะอะไร
อืม
บินเพราะคุณจับไม่แน่นใช่ไหมนะครับหรือบินเพราะว่าไอ้เครื่องไม่มั่นคงเหล็กหนีบเหล็กทับอะไรเงี้ยต้องดูให้จบก่อน
อืม ครับ อ๋อ
นะครับแล้วก็มาแก้เรื่องใบบินไป
ครับ
นะครับแต่ว่าทางที่ดีก็เปลี่ยนใบใหม่จะดีกว่า
อืม
นะครับตัวนี้นะครับการใช้งานคือตัดเหล็กได้หมดแต่ข้อเสียคือรอยตัดอาจจะไม่ค่อยสวย
ครับ
อาจจะมีเศษขี้เหล็กเศษอะไรแล้วก็กรณีที่ตัดงานบางๆสมมุติเรามีมีเหล็กยาวมาแล้วเราต้องการตัดออกแค่สักห้ามิล
ครับ อืม
ห้ามิลเนี่ยมันจะไม่ตรงครับมันจะเอียง ใบมันจะเอียงใบมันให้ตัวได้
อืม ครับผม
ถ้าร้อนมากๆมันจะให้ตัวได้มันจะงอได้
อ๋อ ยิ่งร้อนยิ่งแบบรู้สึกอ่อนยวบยวบ
มันจะอ่อนได้แล้วก็สะเก็ดก็จะเยอะนิดนึงตัวนี้นะครับแต่ราคาค่อนข้างถูก
ครับ
นะครับแล้วเดี๋ยวนี้ถ้าห่วงเรื่องใบเอียง
ครับ
บางคนว่ามองว่าใบมันเอียงหรือใบมันแกว่งมันแตกมันบิ่นนะครับมีใบตัวใหม่มาครับ
ชวบ ใบสีม่วงนะครับ ตรงนี้เขียนว่า เมทัล นะครับ น่าจะตัดเหล็ก เดี๋ยวผมให้อาจารย์เก่งอธิบายเพิ่มเติมดีกว่าครับ
หน้าตา
ตัวนี้ผมไม่เคยใช้
นะครับหน้าตานะครับดูเผินๆนะครับนึกว่าใบตัดกระเบื้องนะครับเพราะว่าโดยจากจากร่องแล้วก็ความคมของมันเนี่ยเหมือนใบตัดกระเบื้องเปียบเลย
ครับ <laughs> ใช่ใช่ฮะ ครับอืม
นะครับการใช้งานแต่การใช้งานเนี่ยมันออกแบบมาสำหรับใส่ไฟเบอร์แบบนี้นะครับเครื่องตัดใบไฟเบอร์แบบนี้นะครับ
อืม ครับ
ก็คือถอดใบนี้ออกแล้วเอาใบนี้ใส่แทน
ใช้แทนกันได้เลย
ใช้แทนกันได้เลยนะครับข้อดีของมันก็คือตัดได้ดีกว่าตัวเนี้ยนะครับอย่างอันเนี้ยสมมุติตัดได้เต็มที่ละสองร้อยครั้งสองร้อยครั้ง
ครับ อืม สองร้อยครั้งครับ
อ่าอันนี้ตัดได้อยู่ประมาณ สี่พัน ครั้ง
โอ้โห ต่างกันแบบ
นะครับ นะครับต่างกันเยอะหลายสิบเท่าแต่ราคาก็บัตรประมาณนั้นด้วยนะครับ
ครับ ครับ โอ้ต่างกัน
ก็ต้องลองมาลองเช็คดูแต่ข้อดีของมันก็คือใบไม่เอียง
ครับ ใบไม่เอียง
เวลาเราตัดชิ้นงานครับมันจะไม่จะไม่เอียง จะไม่เป๋รอยตัดจะจะไม่เอียง
อ๋อ มันจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้
ใช่ครับไม่หมดปัญหาเรื่องใบแตกใบบิน
อื
ใบกระเด็นใบขาด
ม อ๋อ แบบแหว่งแหว่งอย่างนี้นะครับที่อาจารย์เก่งอธิบาย
นะครับ ลดลดปัญหาเรื่องของใบแตกใบบินใบขาดที่มันจะมีปัญหาจากอันตรายจากใบคำไฟเบอร์ตัวนี้
ครับ อืมครับผมจากการใช้งาน
ตัวนี้มันไม่แตกเขาเป็นแผ่นเหล็กหนามากนะครับหนามากประมาณสัก
ครับ หนาจริงท่านผู้ชม เหล็กเป็นแผ่นเลยฮะ
ประมาณสามมิลนะครับเหล็กเป็นแผ่นนะครับในรูปนี้เขาบอกแล้วตัดได้ทั้งเหล็กกลมนะครับเหล็กกล่องเหล็กฉากเหล็กซีเหล็กตันเหล็กข้ออ้อยได้หมดนะครับ
ครับโอ้โห
แต่มีอย่างเดียวที่ผมติก็คือเสียง
เสียงนะครับ
นะครับค่อนข้างจะค่อนข้างจะดังกว่าตัวนี้นิดนึงครับแต่ไม่เยอะน้อยกว่าตัวนี้
มีนิดอ๋อ น้อยกว่าตัวนี้นะครับ
น้อยกว่าตัวนี้นะครับแต่ที่เพิ่มมาคือเสียง
ครับผม เสียงแน่นอน
แต่แต่ความปลอดภัยนี่
ครับผม
ดีกว่าเยอะนะครับก็คือมีเครื่องตัวนี้อยู่แล้วก็ซื้อใบตัวนี้ไปใส่ได้สำหรับคนที่ต้องการงานที่ต้องการเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของเอ่อการใช้งานที่ค่อนข้างจะ
ครับผม ครับ อืม ครับ
เขาเรียกอะไรนะเป๊ะหน่อย
ครับผม
นะครับเพราะว่ามันใช้หลักการการเสียดสีเหมือนกันนะครับ
ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่นะครับท่านผู้ชม
นะครับแล้วก็ไม่ไม่ร้อนมากนะครับเพราะมีช่องระบายอากาศอยู่ตรงนี้
ครับ อืม น่าสนใจครับครับผม
นะครับ
โอเคครับ อ่ะ มาตัวต่อไปดีกว่าครับอาจารย์
มาดูที่ตัวนี้ดีกว่าครับ
ครับผม
มาพูดถึงตัวนี้นะครับตัวนั้นเนี่ยเหมาะสำหรับช่างทั่วไปงานทั่วไปงานโครงหลังคางานที่เขาเรียก
ครับผม
detail ใหญ่ๆ
อืมครับ
ไม่เน้นความเป๊ะ
ครับผม
แต่งานไหนที่ต้องการเชื่อมเหล็กเป็นมิลต่อมิล
มิลต่อมิล
นะครับเหมือนทำเป็นเฟรมสี่เหลี่ยม
อืม ครับ
นะครับทำอะไรที่มันเป๊ะๆพวกงานอลูมิเนียมงานเหล็กอลูมิเนียมเท่าไหร่มีเครื่องตัดอลูมิเนียมเนาะ
ครับ
งานเหล็กแล้วกันงานเหล็กที่ต้องการเชื่อมมันเป๊ะๆนะครับงานที่ต้องเน้นคุณภาพเหมือนเฟอร์นิเจอร์ที่ทำมาแล้วต้องไม่ขากระดกวางกระจกแล้วต้องไม่ต้องได้ระนาบ
อืม ครับ แสดงว่าการตัดที่ดีเนี่ย จะเชื่อมง่ายด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
ถูกต้องครับยิ่งตัดดีรอยเชื่อมรอยต่อชนเป๊ะเราก็จะเชื่อมง่ายมาก
โอ้โห มันต้องดีแต่ต้นนะท่านผู้ชม
นะครับ เพราะตัวนี้เวลาเราตัดมาแล้วบางทีต้องมานั่งเจีย ไอ้ขี้ขี้ขี้รอยตัด
ครับ
เพราะมันจะมีคมเป็นขุยเป็นฉีกออกมา
ครับผม เป็นขุยขุยต้องเจีย
ครับ
แต่งอีกรอบหนึ่ง
ใช่ครับแต่ตัวนี้ไม่ต้องนะครับเดี๋ยวให้ดู
อืม ครับผม
นะครับตัวนี้ใบมันจะเป็นใบคาร์ไบด์อย่างนี้ครับเป็นใบเลื่อยอย่างนี้มันเลื่อยตัดไม้เลยนะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่ามันจะมีสันด้านหลัง ตัวสันด้านหลังเนี่ย
อืม
มันสังเกตนะครับในใบตัดไม้จะมีแต่ปลายแหลม
ครับ
แต่ตัวนี้มีปลายมาสองด้าน
อ่า เป็นแบบอย่างนี้เลยนะครับผม
ใช่ไหมครับ มันมีเขาสองด้าน
ครับ
ด้านหนึ่งเป็นเขาที่กินอีกด้านหนึ่งเป็นตัวที่ประคองไม่ให้กินเร็วเกินไป
อืม อื
มันเป็นตัวค้ำค้ำเพื่อไม่ให้กินเร็ว
ม ครับ
นะครับเพื่อค้ำเพื่อให้ใบที่สองเข้ามากินคือไอ้ฟันแรกกินฟันที่สองก็จะมากินในระยะที่เขาตั้งค่าไว้ ก็คือตัวนี้
อืม ครับผม
เพื่อไม่ให้กินทีละเยอะๆนั่นเองต่อให้เรากดแรงแค่ไหน
อืม ครับ
มันก็จะค้ำด้วยตัวเนี้ย
ครับ
ระยะการกินน่ะก็จะกินสม่ำเสมอกันตลอด
อืม
นั่นเองนะครับแล้วก็ใบคมใบเหมือนกันนะครับตรงปลายเล็บคาร์ไบด์นะครับจะไม่เหมือนกัน มันจะมีแบบแบนและแบบเป็นแบบ
ครับ
ทู่แบบกลมอ่ะ
ครับ
นะเป็นจิกกลมแล้วก็จิกแบนจิกกลมจิกแบนสลับกันไป
อื
ตัวนี้นะถ้ามันส่องอยู่ตรงหน้านะครับ
ม ครับ
แล้วก็
เดี๋ยวก่อนเรื่องใบครับอาจารย์ เมื่อกี้ผมขอถามนิดนึง ผมจะเอาใบตรงเนี้ยใส่เครื่องนี้ได้ไหมครับ
ถ้าถามว่าใบใส่ไหมใบใส่ได้แต่ตัดไม่ได้
ครับ ใส่ได้แต่ตัดไม่ได้
ไม่แนะนำ ไม่แนะนำ
ครับอืม
นะครับเพราะว่าเครื่องนี้นะครับ
ครับ
รอบจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย รอบต่อนาที
อืม ครับผม
ตัวนี้รอบประมาณ สี่พัน รอบ
โอ้โห
ดังนั้นมันจะหมุนเร็วมาก
อืม
พอหมุนเร็วมากเนี่ยเวลาตัดเหล็กมันเร็วเกินไปครับโอกาสสะบัดโอกาสแกว่งมันสูง
ครับ ครับผม
นะครับแต่ตัวนี้แม้จะหมุนแค่
อืม
หนึ่งพันเจ็ดร้อย รอบ
ครับ
แต่วัตต์มันสูงนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ
อืมครับ
วัตต์
ครับผม
วัตต์มันสูงดังนั้นแรงบิดมันจะสูง
ครับ
คือหมุนช้า แต่แรงเยอะ
แต่แรงเยอะอ๋อ
ใช่ตัวนี้หมุนเร็วแต่แรงก็ไม่เยอะเท่าไหร่
ครับ ครับผมอืม
นะครับก็คือใช้หลักการการเสียดสี
ครับผม
ตัวนี้ใช้หลักการการเฉือน
เฉือนอ๋อ
ขูดออกขูดเหล็กออก
ขูดเหล็กออกนะครับ
นะครับข้อดีของตัวนี้คือหนึ่งคือใบเป็นเหล็กเนาะ
ครับผม
ดังนั้นมันไม่เอียง
อ๋อโอเคแน่นอนใบไม่มีให้ตัวได้
มันไม่เอียงนะครับ ไม่มีให้ตัวได้ข้อสองคือเอาไปใส่ตรงนั้นอ่ะได้ไหมได้แต่ว่าอันตรายเกินไปเพราะมันจะหมุนเร็วเกินไป
ครับ ครับอืมครับผม
นั่นเอง นะครับปึ้งปึ้งสะบกสะบัดมีเดี๋ยวใบจะคด
ครับ
ฟันคาบาจะหาย
อื
นะไม่คุ้มไม่ควรเอาไปใส่ตัวนั้น
ม ครับผม
นะครับแต่ถ้าเอาใบใบไฟเบอร์มาใส่ตรงนี้
ครับจะเป็นยังไง
ก็ตัดเหล็กก็ช้าไปอีก
จะช้าอีก
เพราะมันหมุนช้าไง
<laughs> เสียดสีนะเสียดสีช้า
อ่าเวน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 อันนั้นมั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 นเสียดสีได้เร็วกว่ามันเสียดสีได้ช้ากว่าเมื่อไหร่มันจะขาด
ครับ ครับ อ๋อครับผม
นะครับประมาณนั้น
ครับ
นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเสียงแรกมากับเสียงที่ค่อนข้างจะดังนิดนึง
ดังนิดหนึ่งนะฮะ
ดังกว่าตัวนั้นนิดนึงนะครับ
ครับ
แต่การตัดคมกริบไม่ร้อนด้วย อุณหภูมิในการตัดเหล็กนะครับถ้าเหล็กไม่ตากแดดนะบางคนโอ้ยตัดเหล็กก็ร้อนก็เอาเหล็กไปตากแดดมามันก็ร้อนนะครับแต่ถ้าเหล็กอยู่ในร่มมันไม่ร้อนนะครับอยู่ประมาณสี่สิบองศา
อืม ครับ <laughs> สิครับ
นะครับความร้อนของเหล็กที่ตัด
โอ้สี่สิบก็นิดเดียวนะฮะ
แผลตัดนะครับแผลที่เราตัดตัดปุ๊บเอาไปจับเงี้ยมือจับเงี้ยประมาณสี่สิบองศาตัวนั้นนี่ประมาณ
ครับ อืม
เจ็ดสิบถึงแปดสิบ แล้วนะลวกมือนะครับตอนตัดแล้วอ่ะมันมีประกายไฟเนาะแต่ตัวนี้ไม่มีประกายไฟมันเหมาะกับงานที่ต้องการเป๊ะ
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
หรือไซส์งานที่ไม่อยากให้มีสะเก็ดไฟ
อย่างเช่นปั๊มน้ำมัน
น้ำน้ำมันในห้าง
ครับในห้าง
ในห้างส่วนใหญ่ถ้าทำงานมีไฟคุณต้องมีถังดับเพลิงนะครับต้องขออนุญาต
อ๋อครับผม
นะครับเพราะบางทีเราต้องไปต่อเติมไปเชื่อมเหล็กเชื่อมเหล็กอะไรเงี้ยก็จะเป็นตัวนี้
ครับ
แล้วก็พวกงานที่เป็นงานเฟอร์นิเจอร์ที่นั้นเน้นความประณีต
สถานี
ความเป๊ะ
ครับผม
นะครับจะใช้เครื่องนี้ตัดราคาก็สูงหน่อยแต่ว่ามันแลกมากับใบที่ค่อนข้างจะทนนะครับใช้งานได้หลากหลายมาก
ครับ
ถ้าเริ่มดังมากๆเมื่อไหร่แสดงว่าเริ่มเริ่มไม่ค่อยคมละ
อ๋อเริ่มดัง
นะครับ แล้วก็ผมชอบตรงที่ว่าเวลาปรับ
เสียงจะเป็นตัวบอกนะ ครับ
ปรับองศานะครับมันจะมีแกนให้ปรับไม่เหมือนตัวนั้นตัวนั้นใช้ประแจตัวนี้เอามือหมุนเอา
ครับผม
นะครับปลดให้ดู นะครับปลดปลดได้ง่ายนะครับ
อ๋อ
ปลดได้ง่าย นะครับเลี้ยวง่ายเลี้ยวง่าย
อ๋อทำองศาได้เลยนะครับท่านผู้ชม
ทำองศาได้ง่ายเลยแล้วเอามือจับแล้วก็ล็อกปุ๊บ
ครับ อืม
ง่ายมากแล้วก็ปลด
อ
อย่างเงี้ยื
ม
ง่ายมาก
เป็นแท่นตัดเหล็กที่
แต่แท่นตัดเหล็กที่ค่อนข้างจะ
ไฮโซมากครับท่านผู้ชม
ผมว่ามันไฮโซมากค่อนข้างจะแบบเฮ้ยพรีเมียมอ่ะ
<laughs> ครับ พรีเมียมนะครับ
นะครับแต่ราคาก็ไม่ได้เกินเอื้อมมาก
แสดงว่าต้นทุนเนี่ยครับท่านผู้ชมอยากรู้แน่ๆเลยต้นทุนการตัดของสองตัวเนี่ยต่างกันแน่นอนใช่ไหมอาจารย์
ต่างกันแน่นอน
อืม
นะครับคือตัวนั้นอะรวมเครื่องรวมใบแล้วอยู่หลักพันต้นๆตัวนี้หลักหมื่นต้นๆรวมเครื่องรวมใบแต่ทีนี้การใช้งานอย่างที่บอกเราตัดเหล็กเพื่ออะไรครับตัดเหล็กเพื่อไปเชื่อม
ครับ อื ม ครับ ครับ
นะครับถ้าคุณมีเครื่องเชื่อมจริงๆ แล้วคุณตัดมาไม่สวยมันก็ลำบาก
ครับ อ่า จริงฮะท่านผู้ชม
นะครับแต่ถ้าคุณมีตู้เชื่อมแบบธรรมดาแต่ถ้าคุณตัดเหล็กมากิ๊บรอยต่อชนกันเป๊ะสี่สิบห้าได้เป๊ะเชื่อมก็ง่าย
ครับอืม
นะมันช่วยให้งานเร็วขึ้น
จริงครับ จริงจริง
นะฮะมันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า
อ
นะครับในการลงทุนคุ้มค่าอยู่ในเรื่องของตัวเนี้ยนะ
ืม ครับ ครับ
แต่ถ้าถ้าเรามองเรื่องของงานง่ายๆที่ไม่เน้นคุณภาพอย่างโครงหลังคานะครับงานที่ไม่ต้องเน้นเป๊ะทำโครงหลังคาทำโรงรถทำก่อสร้างใช้ตัวนั้น
อืม ครับผม
นะครับหลากหลายหลายมือได้แต่ตัวเนี้ยเหมาะกับงานทำเฟอร์นิเจอร์ทำเป็นเฟรมจะเป็นงานโชว์อะไรเงี้ย
ครับ
งานเหล็กที่ต้องปาดสี่สิบห้าสวยๆมันฝรั่งที่เขาตัดเหล็กมาต่อหลายๆรูปเนี่ยเขาใช้ตัวนี้
ครับ อืม จะเป๊ะกว่า
มันเป๊ะมากวัดกันมิลต่อมิลเลย
มิลต่อมิล โอ้โห
จริงๆครับเอามาจับมิลต้องเป๊ะเลยนะไม่มีโผล่เลยนะแล้วมันชนกันนี่ไม่มีช่องว่างเลย
ครับ ใช้เวอร์เนียวัดได้เลยนะอาจารย์
ค่อนข้างใช่ครับเป๊ะมาก
ไวมาก
ผมยอมรับตรงนี้นะครับก็
ครับผม
การใช้งานก็ค่อนข้างจะโอเค
ครับ
อ่ะมีคำถามบอกใบแบบนี้ตัดไม้ได้ไหมตัดได้นะครับ
อ่า ได้ไหมอาจารย์
ตัดได้
ตัดได้เหรอ
ไม้วางตัดได้เลย แต่อาจจะขาดช้าหน่อยเพราะมันหมุนช้า นะครับเพราะว่าปกติวงเดือนหมุนประมาณ
อ๋อครับ
สามถึงสี่พัน รอบ
ครับผม
ตอนนี้มันหมุนแค่ร้อยเจ็ดสิบไปพันเจ็ด
พันเจ็ดร้อย
มันจะหมุนช้าไปหน่อย
ครับอืม
นะครับแต่ก็ตัดไม้ได้ตัดไม้พร้อมเหล็กได้เลย
อืม ครับผม
นะครับตัดได้
พอ
ขี้เลื่อยมันก็จะมากองอย่างนี้
พอพูดถึงใบตัดไม้ครับอาจารย์
ครับ
ไอ้เครื่องนี้กับเครื่องเนี้ยใส่ใบเลื่อยวงเดือนได้ไหม
เครื่องนี้ใส่ไปเรื่อยวงเดือนได้ตัดไม้ได้แต่ว่ามันจะขาดช้าเพราะเรามาหมุนช้าเนาะ
ครับผม
ถ้าจะตัดไม้ใส่ใบนี้
ใส่ใบนี้
เอาวงเดือนมาใส่นี่
ใส่เครื่องนี้นะครับท่านผู้ชม
ได้ ตัดไม้ได้
ตัดไม้ได้นะครับ
แต่แรงบิดมันก็จะน้อยมันหมุนเร็วแต่พอเจอไม้แข็งๆเหนียวๆก็ไม่ไหวเหมือนกัน
อ๋อ ครับ
แต่ถ้าตัดไม้ทั่วๆไปไม้สนไม้ลังไม้พะเลดได้
อ๋อ ครับอืม
นะครับแต่ว่ามันอาจจะไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่
ไม่ค่อย ไม่ค่อยสวยเหมือนเลื่อยองศา
ใช่ครับไม่เหมือนไม่ไม่ได้เหมือนเรื่ององศาที่ออกแบบมาให้ตัดองศาได้ค่อนข้างจะเป๊ะเป็นมิลต่อมิลอย่างนั้น
ครับผม
อันนี้องศาของเครื่องนี้บางทีมันไม่ได้มันไม่ได้เป๊ะไง
อืมครับ
มันต้องตั้งค่าต้องข้างมาจับประแจตั้งทีละตัวทีละ
อ่าใช่ผมเห็นแล้ว การปรับการอะไรก็ค่อนข้าง
การปรับมันจะค่อนข้างจะยากนิดนึง
หยาบๆหน่อย
หยาบๆหน่อยต้องมีประแจมาหมุนแล้วก็มาจับเป็นครั้งเป็นครั้งว่ามันได้สี่สิบห้าไหมอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นเลื่อยองศาเนี่ยมากดปุ๊บเราล็อกเลย
ครับอืม ครับ
ใช่ไหมครับมันง่าย
ครับ อืม
นะครับพวกนี้ตัดไม้แต่จริงๆก็บอกตัดไม้ก็ได้ไม่ก็ได้นะครับแต่ว่าเอาเลื่อยองศาดีกว่า
ครับ ดีดีกว่านะ ถ้าจะตัดไม้
เพราะในการเรื่องของการคายขี้เลื่อย
ครับผมอืม
พวกนี้การคายขี้เลื่อยมันไม่เหมือนกัน
อ๋อ นี่มีเหตุผลรองรับอยู่
เพราะว่าไม้มันจะมีขี้เลื่อยในการฟุ้งในการอะไร
ครับใช่ใช่ครับวัสดุ
ใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้มันเอามาตัดไม้ได้เพราะผมเคยเห็นช่างปูบันไดเอามาตัดกันอยู่
ครับ บ้านเราก็นิยม modify กันอยู่แล้วนะครับ
สุดยอดในการโมอยู่แล้วบ้าน
ครับ
นะครับ
ครับผม
ก็สรุปง่ายๆคือตัวนี้นะครับเหมาะกับงานที่ต้องงานประณีตงานเนี้ยบ
ครับ ประณีตครับ
นะครับงานเนี้ยบงานจบเร็วงานเชื่อมที่ค่อนข้างจะเน้นงานเร็ว
ครับ
นะครับตัดมาสวยเชื่อมเร็วจบเร็ว
ครับ
เน้นถูกเน้นงานหยาบแต่ราคามันต้นทุนไม่สูง
ครับ ราคาถูกถ้าใครอยากจะอัปเกรดก็แต่งตัวนี้ได้นะครับ
นะครับต้นทุน ใช่ครับอ่าประมาณนี้แต่สองตัวเนี้ยใช้ข้ามกันไม่ได้
ประมาณนี้ ครับ ใช้ข้ามกันไม่ได้ครับถ้าเลือกสายไหนก็ต้องเล่นสายนั้นแหละครับท่านผู้ชม
นะครับไม่ นะครับไม่แนะนำให้เอาใบนี้ไปใส่ใบนู้นใบนู้นมาใส่ใบนี้นะครับไม่ไม่แนะนำนะสลับใบสลับได้ครับแต่มันไม่ปลอดภัยนะครับสลับได้แต่ไม่ปลอดภัย
ครับ อ่าครับ ไม่แนะนำดีกว่าเนาะ โอเคครับ สำหรับ แท่นตัดทั้งสองแบบนะครับทั้งแท่นตัดไฟเบอร์และแท่นแท่นตัดแบบ die cut นะครับหรือว่าแท่นตัดแห้งนะครับผมวันนี้เราก็ได้ประโยชน์แล้วก็ได้คำอธิบายพอที่จะตกผลึกในการเลือกซื้อการเลือกใช้นะครับสำหรับแท่นตัดทั้งสองแบบสำหรับวันนี้น่าจะได้ความรู้เรื่องการตัดเหล็กไปพอสมควรครับฉบับนี้เราสองคนช่างขี้คุยและทีมงานขอตัวลาไปก่อนฉบับหน้าจะเป็นอย่างไรนั้นรบกวนติดตามและกด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับเราจะมาดูเครื่องเชื่อมกันต่อครับหลังจากภาคที่แล้วนะครับอันนี้เป็น part ใหม่นะครับผมเครื่องเชื่อมที่เป็นแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับก็จะมีตัว เจ ซิก นะครับเป็นเครื่อง มิก นะครับนะครับอาจารย์เครื่อง มิก ตัวนี้เป็น เอ็ม เอ็ม เอ นะครับแล้วก็เครื่องติ๊กแต่ผมก็ว่าท่านผู้ชมก็คงสงสัยว่ามันต่างกันยังไงมันจะใช้ยังไงติดตามกันใหม่กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับและ Subscribe นะครับ